เรียกโอ เอาโอ ไป จะรอดไหมเนี่ย เดินตาม โอ้โหดูผู้คุม ต้องรีบวิ่ง มันว้ามาอยู่ ยินดีต้อนรับทุกครั้งที่มีการประกาศตัวเลข คุณต้องรวบรวมจำนวนผู้เล่นในห้อง โอเค จะมีให้เลือกใช่ไหม ด่านนี้ยากนะ เริ่มเหรอ ไม่รู้ ขยับได้นี่ ไม่ใช่เหรอ ฮู ฮู อันนี้ปลอดภัย คุณล้มเหลวในการทำภารกิจ เตรียมพร้อมที่จะยิง จะถูกยิง ไม่นะ อ้าว ตายคือตายเลย เฮ้ยทำอะไรด่านนี้ เขาน่าจะให้หาที่ปลอดภัยหรอก คือตาย ยังไม่รู้เลยเขาให้ทำอะไร อุ๊ยด่านนั้นยากจริง สุดท้ายผ่านแค่สองเกมนะคะทุกคน เออสมรงกงเกงกงเกง สมมุติ ให้เลือกอันปลอดภัยใช่ไหม ถ้ามันบอกว่าหนึ่งคน เราต้องแยก สองคนเราอยู่ด้วยกัน มันจะมีห้อง มันจะมีข้อความ ไม่รู้เลยก็เดินตามว่าพี่อ่ะ สามคนเราอยู่ด้วยกันแต่ถ้าแต่เพื่อนแต่ อ๋อ ไปนะไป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  พี่พี่หมายเลขที่สี่สิบเจ็ดเลย